สวัสดีค่ะ Mirage Audio นะคะ สาขาถนนศรีนครินทร์สาขา1ค่ะ วันนี้เราจะพามาชมงานติดตั้งรถ Toyota fortuner นะคะ คันนี้ติดตั้งระบบมีจอ Pioneer ตัวรุ่น 5850 นะคะ แล้วก็ pre Quest Lab ดิจิตอลนะคะ พร้อมหน้า pre ติดตั้งไว้ตรงคอนโซลด้านหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ตัวลำโพง คู่หน้าแยกชิ้น คู่หลังแยกชิ้นของ Focal นะคะ แล้วตัวนี้มีการ damp ที่ประตูทั้งหมด 5 แผ่น คือที่ประตูคู่หน้า ประตูคู่หลังนะคะ แล้วก็ฝาท้าย เป็นการเก็บเสียงกันกระพือนะคะ และตู้ sub เนี่ยเราใช้เป็นตู้ bandpass นะคะ เป็นงานกระจกใส่ไฟ LED ตัดขอบเพื่อความสวยงาม ตัวนี้ใช้เป็น sub kicker L7 สองข้างนะคะ ตีเป็น bandpass sound เต็มเพื่อให้งานออกมาเนี่ยเสียงแน่นแล้วฟังหนักๆค่ะ คันนี้ได้การปรับจูนเสียงโดยเฮียน้องร้าน Mirage Audio สาขา1นะคะ มือปรับจูนยอดเยี่ยมของเรา นี่สุดยอดเลยค่ะ รับรองมาติดตั้งที่ Mirage Audio ศรีนครินทร์ไม่ผิดหวังนะคะ เข้ามากันได้เลย ติดต่อสอบถามนะคะ 02-385-7492 นะคะ หรือโทรมือถือแท็กก็ได้ เบอร์ 099-448-2299 หรือติดต่อเฮียน้องก็ได้ค่ะ 086-956-6659 นะคะ ติดต่อได้ทุกคนเลย ขอบคุณมากนะคะ